อืม โอเคโอเค สวัสดีนะตอมาน้ำทั้งหลาย Anemone Fedora มาแล้วจ้า เออ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อ่า สวัสดีนะคะ คุณศิลภพยินดีต้อนรับค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพาตินัมยินดีต้อนรับนะ อ่า เดี๋ยวนะ ขอเช็คก่อนเริ่มอีกสักนิดหนึ่ง ว่าทุกอย่างโอเคไหม โอ้อ๋ออ่ะก็ว่าสิลืมทำอะไรวะทำไม ทำไม capture มัน capture ไม่ขึ้นสักทีอ๋อ ลืมเสียบสายเกม capture อ่าเปิดมาก็โป๊แล้วเหรอ ตายแล้วฉัน ตาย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 อืมโอเคไหมนะ ขึ้นหรือยังวะ กดไลฟ์ไปโดยลืมเปิดเกม capture อะคุณ <laughs> ลืมเสียบสายเกม capture ตายแล้ว จะขึ้นไหมเนี่ย ภาพจ๋าขึ้นหน่อย ขึ้นหน่อย